จะหา อย่ารอ ก็ยิ่งทำไม ยิ่ง
ก็ สวัสดีทุกท่านนะครับเอ่อท่าน อันนี้ท่านเอ่อผมสิริจักรหาพิทักษ์พงศ์นะครับนายกเทศมนตรีวันนี้มาพร้อมกับท่านรองนายกนะครับท่านสุวิมลปราบศรีภูมินะครับท่านเจนาสิริเจริญพันธ์ท่านเรืองเกียรติวรรณกุลชัยนะครับท่านเลขานะครับท่าน สุวิทย์ศรีสุขนะครับท่านรองประธานสภานะครับผอนะครับสำนักศึกษานะครับ ก็ต้องหวัดดีนะครับมิตรรักแฟนลิเกทุกท่านข้างนอกใครยังไม่เข้ามารีบเข้ามานะครับใกล้แสดงแล้วนะครับเรียนเชิญทุกทุกท่านนะครับใกล้แล้วนะครับวันนี้ไม่มีย้อนยุคนะครับวันนี้มีลิเกให้ชมกัน ต้องขออนุญาตออกตัวก่อนนะครับทุกท่านครับวันนี้ขาดไปท่านหนึ่งนะครับคือท่านจเด็ดจันทาท่านสสบู้นะครับสสขวัญใจพี่น้องเขตหนึ่งเพราะว่าลิเกที่มาวันนี้เนี่ยเป็นแรงผลักดันนะครับสนับสนุนจากท่านสสจเด็ดจันทานะครับท่านผลักดันงบประมาณนะครับกับจากทททนะครับการท่องเที่ยวประเทศไทยเนี่ยนำมาให้พวกเราได้รับชมกันเพื่อร่วมสมโภชงานแข่งเรือนะครับซึ่งเทศบาลนครพิษณุโลกเป็นผู้จัดเป็นเป็นเขาเรียกเป็นแม่งานหลักนะครับที่จัดร่วมกับอบจพิษณุโลกรวมถึงหลายหน่วยงานแต่ลิเกเนี่ยท่านสสจเด็ดท่านเป็นคนหามาท่านบอกอยากจะมาร่วมด้วยอยากสร้างความสุขอยากสร้างสีสันในงานครั้งนี้ด้วยเพราะว่าลิเกเนี่ยถือเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะครับแข่งเรือได้อย่างดีและอยากให้น้องทุกท่านได้มารับตามต่างอำเภออาจจะพอได้ดูบ้างแต่ในเมืองเนี่ยหาดูได้ยากด้วยความสนุกสนานด้วยความเพลิดยังเหลือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะพรุ่งนี้เป็นเรือยาวจัดงานนะครับและพรุ่งนี้เป็นพิธีปิดในการมอบถ้วยด้วยเรื่องต่างที่เข้ามาร่วมรับชมเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจให้กับบ้านเราและทำให้บ้านคนบ้านเรามีความสุขในการอีกเดือนหนึ่งก็จะเป็นงานสำคัญอีกงานหนึ่งของพวกเราชาว นครพิษณุโลกก็คือชาวเทศบาลนครพิษณุโลกเนี่ยนะครับที่จะได้ต้อนรับคนต่างถิ่นและสร้างความสนุกสนานให้พวกเราเช่นเดียวกันนั่นก็คืองานลอยกระทงที่จะจัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกสนานกับกิจกรรมนะครับทั้งแข่งเรือทั้งลิเกในวันนี้นะครับครับขอบคุณครับ
แรกสองสายนาที และปลอดภัยขอบคุณครับ หยุดโลกเอาไว้ สักสาม กลางทะเลแสนเปลี่ยวมาช้าท่องเที่ยวไปทุกถิ่นไป สักสามนาที ฟังเสีย ผมนี่ลิเกยัง เพลงร้องกล่อมโลกยามผมทุกข์ใจ หลัง เว ที นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวมาฟังศิลปิน
บัวหลวงนะครับ ที่ร่วมทำการแสดงด้วยนะครับ เพราะกรรมของพี่ ที่คอยน้องจนถึงตีสี่ ไม่เห็นมีสาวในตาคุณขอบคุณครับ หลวงพ่อช่วยทีให้คอยท่า อยากกูร้องให้ก้องโลกา ให้เขาคอยท่า อยากกูร้อง
ก็อยากได้จังเกรงใจ จดจ่อ ยกมือไหว้เจ้าภาพหากกราบขออภัย นายกแบงค์ร้อยสักใบ ก็พอ เพื่อรองนายกท่านนี่ใครเนี่ย ขอขอชื่อเลยนะครับท่าน ชื่อชื่ออะไรครับโอ้รองนะอ๋อ ท่านมีน้ำใจ เอารางวัลมาให้มาแจกเอาขอบคุณรองแม็กรองมวย แจกก็ขอบคุณรองแม็กรองมวยทั้งรวยอะไรทั้งหล่อ สงสัยนายกหลับไปแล้วขอให้มีความสุขมาก สนะผู้นำถ้าชอบเพ่นนะชอบข้าใครไม่ให้เหยียดและยามให้ย่นย่อ นี่ฝีมือนะเก่ง
ลงมาเสด็จพี่ลักขมันอันเช่นนี้ไม่ยกขันหมากจะได้ทำแบบนี้เปรียบเสมือนรากหมามาจุกต่อใครจะเข้ามันจะออกไม่ได้ อยู่ในทุกวันผมจะเป็นภาษาอะไรที่ทุกวันเลย
อ้าว นี่มันหายจากที่ไหนเนี่ย
ทางรู
รู้อะไรอ่ะ
รูจมูก
นึกว่ารู้ไอ้นั่น
รูอะไร
ก็ดูจมูกนะสิยกกองทัพไปเลยไม่น้อง
ช้าก่อนเพคะ
เจ้าต้องการขึ้นอะไรไม่ดวงมัน
เราจะต้องการเดินทางสู่ชัยบุรีเพคะ
ดวงมัน
เพคะเสด็จพี่
จากเสปุระสู่ชัยบุรีไม่ใช่ไก่แต่ผู้หญิงตัวนิดเดียวแต่แม่นั่นแต่ใหญ่จัง
อะไรหรือ
หัวใจน้องใหญ่เกิน
โอ้ รักของมันใจ รักสมิงเกิดจากเจ้าพี่ ภู มิน เป็นคู่ เกี่ยวดอง ของแผ่นดิน
หูมีแสกลาง ขวางกัน นางเป็นใครกัน จึงกล้า
ไหวบัง
อวดใหญ่ แบบนี้พระใหม่ นิยม
จัดการให้ผมฉันด้วยนะเพคะ
เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เจ็บเพคะ
ถ้าผ่ามาแล้วไม่แดงใครจะซื้อใครจะกินถูกไหม
จริงจริงครับ
เออ
โอ้แต่ผู้หญิงเหมือนแตงโมแต่รับรองเม็ดดำแน่นอนครับ เม็ดแตงโม ไอ้นี่มันคิดลุกโอ้
เนี่ยจะบอกเลยให้
ขอบคุณคนดูคุณตะโก โอเคไหมครับ ดูถูก
โอ้ยเสด็จพี่เพคะ
ว่าไง มันเป็นยังไง
อย่าคิดมากหนูหมายถึงตัวแขนขาเขาจะเพรียว
มันเป็นยังไงก็ไม่รู้เนี่ยเมื่อคืนเล่น
หน้า หน้าตา แบบนี้ ไม่ได้ อยู่กับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะครับขอให้มีความสุข ขอบคุณท่านรองนะครับปิยนาถนะครับ วัฒนกุลท่านรองวิทยาอ่อนแก้ว
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ลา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  ฉันบวชเป็นพระ ธรรมะที่ฉันเคารพ หลักสูตรฉันจบ เกือบพบพระอรหันต์